เห็นว่าอาจารย์อุ้มเลย
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์
สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี ทุกท่านครับ
ครับ
ผมอาจารย์อุ
ไม่ทันได้ตั้งเลย
กับอุกลันครับ ตอนนี้เปลี่ยนจากหลักกิโลมาเป็นอุกลัน
ค่ะ
ลูกกะลัน
มาอยู่มาอยู่ประจำตรงไหนตัวนี้
มาอยู่กับอาจารย์แซมหรืออ๋อมฐานพัฒน์
อ๋อ
ชิมสุภากุลครับ อาอาจารย์แซม ได้ยินข่าวว่าแกให้หวยแม่น
แม่นไหมอาจารย์
แม่นมากเลยครับ
อืมคือกี่งวดแล้วเนี่ยอาจารย์ที่เด็ก
เฉพาะที่ผมมาเจอนี่หกงวดครับต่อ
หกงวดติดกันเลย
ต่อไปเป็นงวดที่เจ็ดครับ
งวดที่เจ็ดนะ
อืม เมื่อก่อนแกก็ให้เข้ามานับไปถ้วน
อืมนับไม่ถ้วน
อืมให้สามตัวตรงก็สามตัวตรง งวดนี้ เอฟ ซี จากประเทศนอกก็ถูกคนละห้าล้านสิบล้านครับ
ห้าล้านสิบล้าน
ครับ อืม นี่ก็งานแก้บนวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็เขาจ้างหมอลำมาให้หนึ่งคณะ แล้วก็ให้ทำห้องน้ำอีก แล้วก็เขาจะทำให้ทำในโครงหลังคาอีกพวกเขาให้สองแสนห้าครับ
โอ้อันนี้คือจากผู้โชคดีใช่ไหมคะ
อืม จากผู้โชคดี
อ่า
ต่างประเทศด้วยในประเทศไทย
ครับงวดที่แล้วเข้าบนล่างครับ
อืม
ท่านให้อะไรในงวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วให้สองแปดห้าและแปดห้าเจ็ดห้าสองห้าสามหางหรือสี่หาง
แค่นี้เองที่
อ่า
แค่นี้เองครับ อืมครับ
ตั้งแต่อาจารย์มาอยู่ด้วยคือท่านแนวการเอาเลขของท่านคือนั่งสมาธิเอา
นั่งสมาธิแล้วก็เห็นมันจะวิ่งเหมือนคอมพิวเตอร์วิ่งมา วิ่งไปวิ่งมามันจะเป็นสีแดงเลย ขึ้นมา
อืม
ใกล้วันออกยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นมันตัวใหญ่มากเลยนะถ้าบอกก็เห็นจริงๆชัด
แล้วที่อาจารย์อุเคยอ่านหลายๆอาจารย์คือมีอาจารย์แบบนี้ไหมที่ว่า
ไม่เคยเห็นพอผมเดินมาทั่วประเทศแล้ว
จริงครับ
จริงแล้วมาเจอแบบนี้ผมก็อยู่เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเออเราไม่ต้องไปนั่งชักนั่งอะไรแงะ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 ตลอดไม่มี
อยู่เลย ไม่มีนะอาจารย์ไม่มี
อืม
อันนี้นั่งสมาธิถึงมาถึงจะบอกตัวเลขเลย
อื
โอเคถ้าใครมีโชคแกเขียนใส่มือเลยแกแกสัมผัสมือแกก็รู้เลยว่าคนไหนดวงปิดดวงเปิดแกให้ทุกอย่างครับ
ม อืม
ท่านจะเขียนให้เลย
ครับ
แต่วันนั้นวิธีการให้เลขท่านให้ยังไงนะ
ให้ก็เขียนในแผ่นกระดาษเบลอเลย
โชว์เลยพร้อมกัน
โชว์เลยเขียนแกแกแกจะให้เพราะว่าทางเหมือนกับเป็นทางเบื้องบน เขาจะสั่งให้เขียนตัวนี้ตัวนี้แกก็
อืม
ปึ๊บแกมาเขียนปึ๊บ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 แล้วก็เขียนโชว์ไม่เยอะอาจารย์แซมให้ประมาณสองชุดหรือสามชุดแค่นั้นแหละ อืม
อืม
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีเปลี่ยนตัว
ครับอืม
ไม่มีเปลี่ยนตัวเลข
อืม
วันที่เท่าไหร่อาจารย์ที่บวช
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
สิบสี่
อืม ครับ ลูกศิษย์ก็มาเรื่อยๆครับช่วงนี้
มีอะไรเชิญชวน
อืม
เอฟ ซี มาให้ยี่สิบสี่เจอกันที่นี่
เออขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมาในงานแก้บนของอาจารย์แซมครับ งานนี้จะมีการดีครับ งานนี้จะมีการไอ้ครอบครูหรือเอาเอาไอ้สวมไอ้
เสียนเสียน
เซียนพญานาค
พ่อแก่สวม อืม สวมครูให้ แล้วก็ทีนี้ก็จะปล่อยตัวเลขครับ อืม
อืม
แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มฟรีครับ ตลอดงานมาไม่ต้องใช้จ่ายอะไร
มีโรง
มาแต่
อืม
ทานด้วย
ตัวมีโรงทานครับ อืม
ครับวันนั้นก็อยากได้เลขก็พร้อมกันวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
ครับยี่สิบสี่มาพร้อมกัน อืมท่านจะโชคดี ใครดวงปิดดวงเปิดมาหาอาจารย์เลยครับ
ทุกวันไหมคะอาจารย์
ทุกวันครับ
อืมมาได้ทุกวันเนาะ
อืม มาได้ทุกวันเพราะอาจารย์ไม่ถือว่าวันไหนวันไหน
มีอะไรบ้างคะที่ว่าจะมาดูดวงหรือ ส อ่าเสริม
ก็มาแต่ตัวเสริมดวงก็มีถ้ามีแผ่นทองก็มาเสริมเพิ่มบารมีให้แกเสริมทอง
มาแต่ตัว อืม
อืม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวมี เอฟ ซี มาเดี๋ยวเขาจะเขียนลายมือให้เราไปดูแต่ละคนเขาเขียนยังไง
อืม
เสริมไง
อ๋อ
คนหนึ่งเขียนไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ลายมือ
ค่ะ
แล้วสัมผัสปุ๊บแกคนอย่างนี้เออเขียนอย่างนี้คนอย่างนี้แล้วแต่เบื้องบนไงอืมนั่นแหละ
อืม
วันที่บวงสรวงที่ที่ผ่านมาแกนั่งสมาธิแกก็นั่งสมาธิเห็นพระอินทร์ลงมาเลยแดดแดดแดดนี้ครึ้มเลยเออครึ้มเสร็จแล้วพระอินทร์ลงมาเสร็จแล้วก็ไฟแล้วก็แดดสว่าง
อืม
ได้เลย
อืม
แล้วอาจารย์มีปล่อยตัวเลขไหมทุกวันนี้มีมีเขียน
ไม่ปล่อยเลยครับ ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวเราเอา
<chuckles>
อืม
งวดที่แล้วได้เท่าไหร่อาจารย์
ได้หลายหมื่นอยู่ครับ
โอ้
อือฮึ
<chuckles>
<laughs> ก็มานี่แหละที่ได้เกิดอยู่ตรงนี้แหละเออ
โอ
เลยไม่ไปไหน้แล้ว
ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้ประจำครับ
เลขก็ถูก
ถูกหวยก็ถูก เอฟ ซี ก็ซื้อโทรศัพท์ให้ด้วยวันนี้ก็
เออจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ด้วยนั่นนี่
อืมดีค่ะ
ครับ อืม
โอ้อาจารย์โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับวันหน้าก็ เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้คันหนึ่ง
อ๋อ ดีแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
อยู่หมับตรงนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ อยู่หมัดตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนนะคะ
อยู่ตรงนี้เลยครับ อืม
ขอบคุณเอฟ
แต่ก่อนก็
ซี
ครับ ขอบคุณที่ เอฟ ซี ที่ติดตามชมช่องมณี channel ขุมทรัพย์พญานาคและ
ป้าโยโคราช
ป้าโยโคราช
ลุงไก่ Channel
ลุงไก่ Channel ครับ อืมก็
ค่ะ
หลายช่อง
ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสี่ช่องนี้ด้วยครับ อืม
ค่ะแต่
ป้าโย Channel มณี channel
มณี Channel
อะฮะ
และก็ขุมทรัพย์พญานาคป้าโยไอ้ลุงไก่ Channel ครับ กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
และแชร์บอกกันต่อๆไปว่าใครอยากร่ำหลักรวยซื้อหวยไม่เคยถูกมาหาอาจารย์แซมครับที่บ้านเกาะแก้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
เออ เมื่อกี้เห็นท่านเล่าบอกว่าท่านถูกเลขจนท่านอยู่ไม่ได้เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ค่ะ
แกเมื่อก่อนแกไปอยู่ภาคเหนือ
จ้ะ
อยู่ไม่ได้เมื่อก่อนแกใช้ชื่อว่าอ๋อมฐานพัฒน์ไปอยู่ภาคเหนือให้ถูกติดต่อกันหลายงวด เป็นปีว่างั้นเถอะ แล้วก็ทีนี้ก็
ค่ะ
แกก็อยู่ไม่ได้แกกลับมาอยู่บ้าน
อืม
อืมมาเก็บตัวอยู่นี่ไม่เปิดเผยตัวตนว่าแกคืออาจารย์แซมหรืออ๋อมธนพัฒน์อืมอยู่ๆผมก็เข้ามาหาแก เออ แกก็บอกว่าอ้าวไม่มีใครเคยมาหาอาจารย์นะวันนี้ ผมก็เข้ามาหาแกให้ตัวเดียวเลยศูนย์สองตัวเดียว ผมก็ซื้อศูนย์สอง
แล้วอาจารย์รู้ได้ไงคะถึงได้มา
มี มีคนบอกว่าอาจารย์คนนี้ให้หวยแม่น
โอ้
เป็นลูกศิษย์สร้างบ้านให้แกหลังนี้แหละครับ
อืม อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม ผมก็เลยเข้ามางวดแรกงวดแรกก็ถูกงวดสองก็ถูกงวดสามก็ถูกงวดสี่ก็ถูกงวดห้าก็ถูกงวดหกสองเด้ง
ค่ะ โอ
แต่ง้วดที่เจ็ดต่อไปนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็ติดตามชม
ค่ะ
ค่ะ ติดตามเนาะ
ค่ะ
ครับติดตาม
ติดตาม
ค่ะไม่
เออ
ครับได้กันทุกคนเลยครับ
ธรรมดานะน่ะ
ถ้าใครอยากมาหาอาจารย์แซมก็หรือโทรมาก่อนก็ได้ครับ
เบอร์โทร
ท่านท่านจะอยู่ไหมคะท่านจะอยู่ตลอด
อยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวัน
ศูนย์หกสองห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ เบอร์โทรอาจารย์แซมครับ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ศูนย์หกสองห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวที่ตรงนู้น
มาได้ทุกวัน
มีอะไรปรึกษาแกได้เพราะว่าแกจะนั่งปุ๊บเข้ามาแกจะเห็นเลย ว่าเราเป็นยังไง
ค่ะ
ถูกโกงหรือไม่ถูกโกงอะไรมันจะเห็นหมด อืม
สงสัยอาจารย์โอ้ยก็รู้อาจารย์ดูรู้หมดแล้วตอนนี้เนาะ
รู้ครับก็จะสัมผัสรู้ เดี๋ยวนี้แกจะใช้พลังจิตเยอะแกไม่อยากดูดวงตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อคืนแกก็เข้าโรงพยาบาลเออ
เมื่อคืน
คืนครับตีสาม
ใช้พลังเยอะใช่ไหมคะ?
ใช้พลังเยอะ
อืม
เมื่อก่อนแกก็ไม่สบายทีนึงแกก็ต้องจุดเทียนนอนเลยใช้ไอ้ไอ้กสิณไฟรักษาตัวเองครับ
ค่ะๆ
อืม
แกได้กสิณไฟ อืม
ครับผมถือว่าโชคดีนะอาจารย์โอ้ได้ไปเจออาจารย์แซม
โชคดีที่ได้มาเจอครับ
อืม
มีวันนี้เพราะอาจารย์แซมให้ <laughs> ถูกบ่อย
อืม ค่ะ อยากถูกเหมือนอาจารย์จังเลย
ได้ได้ได้โทรศัพท์ก็เพราะว่าได้
ได้ได้ทุกอย่าง
<chuckles>
อืม
เกือบ
ทุกอย่าง
เนาะ
เรียบร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเออ
ค่ะ
แอดมิน
ถ้างวดนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
แอดมินเนี่ยเดินทางหาแต่ตัวเลขแต่ไม่เคยได้
อืม ครับ
<chuckles>
นั่นแหละลองดูอย่างนี้แหละตัวเจ๋งๆเลย
<chuckles> ค่ะ
ถ้าอยากโชคดีก็ไปให้แกเสริมดวงให้
อืม
เปิดโชคเขียนลายมือให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่จะมาแล้วแต่จะถวายแกสิบบาทยี่สิบบาทแกก็ไม่ได้ว่า
ค่ะ
ไม่ได้เรียก
อ๋อ
ไม่ได้เรียกร้องเลย
ร้องอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
เออ นี่เห็นไหมเขาเข้ามาเยอะแยะนี่
ค่ะ ค่ะ
อยากไปจะเสริมก็เสริมไป อยากจะเสริมปุ๊บแกก็จับมือดูก็แล้วแต่สัมผัสดูว่าเราจะเขียนยังไง
ค่ะ
แล้วแต่เขาจะ
อืม
เขียนให้
ค่ะ
ครับอ่ะขอบคุณอาจารย์โอ้อีกครั้งหนึ่งอาจารย์นะ
เนาะ ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้เอฟซี
จ้ะ
ค่ะ
ทุกท่าน
ขอบคุณจ้
ขอบคุณ
ร่ำรวย
ะ
ค่ะ
เป็น
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
เศรษฐีทุกคนครับ
จ้ะ
อย่าเจ็บอย่าจนครับ
ะ ค่ะ
ครับ
สาธุๆค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีเด็ก